ครับ วันนี้ผมไปศรีสะเกษมาครับ ไปงานศรีสะเกษ งานทุเรียนภูเขาไฟที่จังหวัดศรีสะเกษ วันนี้ได้มาสองลูกครับ แต่ลูกมันยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่ เพราะลูกนี้เขาบอกว่าอีกพรุ่งนี้หรือว่าเมื่อรืนนี้ครับ มันกำลังเหิมครับเนี่ย ผมจะหาวิธีจะกินยังไงครับนี่ ผมก็เลยสุมไฟ กำลังดังไฟอยู่ครับ ให้เป็นถ่านครับ เดี๋ยวผมเอาไปย่างไปเผาครับนี่ ว่าอีก 2 วันจะได้กินครับ มันสุกไม่เต็มที่ครับ มันคิดว่ามันกำลังเหิมนี่แหละครับผม ผมเลยจะเอามาย่างมาเผาไฟ เห็นแต่ในยูทูบเขาทำครับ ครับ เดี๋ยวรอผมดังไฟให้มันแดงก่อนนะครับ ให้มันลุกก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมก็จะเอาไปย่างครับ ไปเผาครับ โอ้ นั่นลุกแล้วครับผม นั่นไฟผมครับ รอสักครู่ครับ ถ้ามันแดงจักหน่อยเดี๋ยวผมก็จะเอาไปย่างครับ ครับ หลังจากที่ดังไฟขึ้นแดงเริ่มคึ เอ้ย ไฟเริ่มคุขึ้นครับ เดี๋ยวผมจะเอาทุเรียนครับ ไปใส่เตาครับ ทุเรียนลูกนี้ผมไปชั่งแล้วครับผม ได้ 2 โลครึ่งครับ เดี๋ยวผมจะเอาใส่เตาเลยครับ ย่างเลยครับผมนี่ เดี๋ยวผมใส่ถุงมือหนังก่อน จับก่อน กลัวหนามครับ นี่เลยครับ เอาเลยครับนี่ ก็ โอ้ย สงสัยไฟมันจะคึแรงนะครับนี่ ต้องเอาถ่านเอาออกนิดหนึ่งครับ ขยับถ่านออกก่อน ไฟมันจะกระเด็นนะครับ เพราะว่ามันเป็นถ่านไม้บก แล้วมันจะกระเด็น เพราะมันจะ ภาษาอีสานคือมันจะกล้าแฮงครับ แล้วมันจะแตกครับ ย่างไปเรื่อยก่อนครับ ทุเรียนที่ผมซื้อมาสองลูก คือผมอยากจะเปรียบเทียบว่า ไอ้ลูกที่มีราดำกับลูกที่ไม่มีราดำ ผมซื้อมาสองลูกครับ สองลูกก็ประมาณ 6 กิโล ลูกนี้ 2 โลครึ่งครับ อีกลูกหนึ่งประมาณ 3 โลกว่าครับ อีก 2 วันจะได้กินครับ จะสุกกำลังพอดี แต่เอาลูกนี้ผมอยากจะมาทดลองย่างไฟ เสียงยังดัง จะมาย่างไฟครับ เผื่อมันสุก มันจะอร่อยไหมครับ เห็นในยูทูบเขาย่างครับ โอ้ ไฟแดงมากเลยครับ เจอถ่านไม้จะบก ไฟคึมากเลยครับ ดูความร้อนครับ แดงจึ่งขึ่งเลยครับผม รอสักครู่ก่อน เดี๋ยวผมส่องดูข้างล่างว่า ถ้าผิวมันเริ่มไหม้เริ่มแตก เดี๋ยวผมจะพลิก จับลูกทุเรียนพลิกอีกข้างหนึ่งครับ ดูไฟครับ ไฟครับผม แดงจึ่งขึ่งเลยครับผม ได้เวลาแล้วบ่นี่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับผม อุ้ย ได้เปิดไฟ ต้องมีไฟแบตเตอรี่บนหัวด้วยครับ โอ้ โอเคครับเลย เริ่ม โอเค มันเริ่มมีไหม้เตานิดหนึ่งแล้วครับนี่ ไหม้ตอด โอเค อีกฝั่งนี้ อีกฝั่งนี้ครับ โอเค ต้องใช้ถุงมือหนังครับ จับครับ ถ้าไม่ใช้ถุงมือจับ ถุงมือหนังจับ ไปจับมือเปล่า เดี๋ยวหนามทิ่มบ่ครับ เจ็บครับ ดูนะครับ ไฟครับ ไฟแดงจึ่งขึ่งครับ ไฟคึมากเลยครับ หลังจากที่ผมเอาออกมาจากเตาครับ เอามาพักสักครู่ คิดว่าจะเย็นแล้วครับผม เดี๋ยวผมจะผ่าดูนะครับ เนี่ยเนาะ มือหนึ่งก็จะผ่า มือหนึ่งก็ถือกล้อง ผมต้องตั้งกล้องก่อนเขาถ่ายครับผม นี่ดูครับ จะผ่าดูให้ดูครับ จะผ่าทางนี้เนาะ งงเป็นไก่ตาแตกครับ ผ่าไม่เป็นครับ เอาตรงที่รอยแยกครับ ฉีกเลยครับ นี่แหละ โอ้ ไม่ได้ตัวนี้ ขอสต็อป เอาขอมีดก่อนครับผม ดู ดูแกะ ดูชิ้นงาน โอ้โห หอมเก็บเลยครับ จะดูรอนแรกก่อนเป็นยังไง รสชาติจะเป็นยังไง นี่ครับ ได้แล้วครับ นี่ นี่ เดี๋ยว โอ้โหครับ เนื้อ โอ้โห โคตรเหลืองเลยครับผม โอ้โห แต่เสียทีครับ มือผมไม่ได้ใส่ถุงมือครับ มันติดดำนิดนึงครับ ไม่มีกลิ่นหอม ไม่มีกลิ่นหอมอะไรออกเลยครับนี่ เดี๋ยวล้างมือก่อนเด้อครับเด้อ ดูครับ ดูครับ ดู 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 ดูชิ้นนี้ครับ โอ้โห มันสุก มันทำให้สุกเลยครับผมนี่ มันออกมันเหมือนแบบ ไอ้มันเทศครับ เผา มันเผาครับนี่ อร่อยครับผม อร่อยครับผม โอเคเลยครับ อร่อย อร่อย อร่อยครับ อร่อยเลย นี่ครับ โอ้ย เลยครับ นี่ ดู ถึงจะเปื้อนขี้เถ้านิดหนึ่ง แต่ว่าก็อร่อยครับผมนี่ เพราะมันสุกในที่ครับนี่ กินมันเหมือนแบบว่าเรากินแบบมันเผาได้ ไม่มีกลิ่นของว่าเขาว่าทุเรียนเลย แต่ว่าอร่อยครับ โอเคครับผม อร่อย อร่อยมากเลยครับผม ครับ สุดยอดเลยครับผมเนี่ย คือทุเรียนที่ผมเนี่ยมันคืออาจจะสุกพรุ่งนี้ได้กินพรุ่งนี้พอดี แต่ผมมาเผานี่ครับ โอ้โห สุดยอดครับ อร่อยครับผม อร่อย อร่อยจริงครับผม อร่อย มันจะออกจะเหมือนแบบคล้ายๆมันเผา มันเผา ครับ ไม่มีกลิ่นเลย ไม่มีกลิ่นของว่าเขาทุเรียนหมอนทองเลยครับ โอเค อร่อยครับผม โอเคครับผม คุณนี่ คลิปนี้จบส่ำนี้นะครับผม ครับ อร่อยครับ